คบกันมาสามปีแล้วเขาไม่ชัดเจนตอนนี้เริ่มทำตัว ถอยห่างนะครับอายุห่างกันสิบสามปีอ่ะอ่ะ ผู้ชายอายุน้อยกว่านะครับจะแก้อย่างไรดีคะคืองี้ไอ้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยครูคมจะบอกให้นะไม่ได้ผิดที่คู่กรณีของคุณด้วยซ้ำไปแต่ผิดที่ตัวคุณเองครับผิดยังไงครับหนึ่งครับคุณเนี่ยอยากได้เขามาแบบไม่ลืมหูลืมตาครับคนคนหนึ่งมันจะไม่ชัดเจนกับคุณมันเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณไม่ยอมคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเอ่อกักขังหน่วงเหนี่ยวคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์แกห้ามไปนะแกห้ามอย่านะแกห้ามเลิกนะมันห้ามคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่ยอมแต่ปัญหาเนี้ยมันเป็นเพราะเราอยากได้เขามากจนเกินไปจนคุณยอมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากระทำจริงๆคนมันจะเริ่มจากการไม่ชัดเจนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าวันแรกคุณขีดเส้นใต้ชัดว่าแบบนี้ฉันโอเคแบบนี้ฉันไม่โอเคแบบนี้ฉันไปต่อได้แบบนี้ฉันไปต่อไม่ได้ถ้าคุณชัดเจนตั้งแต่แรกไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่ชัดเจนกับคุณสองครับเพราะคุณไม่เคารพศักดิ์ศรีตัวเองครับถ้าคุณขีดเส้นชัดครับว่าสำหรับฉันเนี่ยฉันไม่เอาหรอกนะความสัมพันธ์แบบคลุมเครือมันเสียเวลาชีวิตถ้าคุณขีดเส้นแบบนี้อีกฝ่ายก็จะเลือกการปฏิบัติกับคุณที่ถูกที่ควรแต่ถ้าคุณขีดเส้นไม่ชัดคนมันก็ไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติกับคุณอย่างไรดีสงสัยคุณคงจะรับได้ไหมถ้าทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้มันก็คงจะรับได้มั้ยก็ไม่เห็นมันพูดอะไรนี่ คนเขาไม่สามารถตรัสรู้ได้จริงๆครับถ้าคุณไม่เป็นคนขีดเส้นแต่พอวันนี้เราเป็นคนที่ไม่ชัดเจนเองไม่กล้าพูดเองกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวเด็กมันจะไม่เอาเดี๋ยวกลัวว่าเอ่อผู้ใหญ่หรือเอ่อผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้มันจะไม่รัก เมื่อคุณไม่ชัดเจนเองคุณไม่ต้องโทษใครเลยครับในโลกใบนี้ว่าคนคนนั้นไม่ชัดเจนกับเราสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลเพราะคุณคิดว่าคุณรักเขาเต็มหัวใจแต่คุณไม่เคยคิดเลยว่าคุณน่ะรักตัวเองบ้างหรือเปล่า ความรักดีๆต้องเกิดจากการที่คุณรักและเคารพศักดิ์ศรีของตัวเองก่อนมาเป็นลำดับแรกครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้ง หก ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง หก เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ